พอนายฮอดไฟแล้วล่ะพ่อ
อัน อัน อันย่าปทุมมานี่มิ มานี่เพิ่นมีแต่แนวเดียวนี่ล่ะ
เออ อะไร
เคี้ยวหมาก
ชุดชุดตรวจเขาเตรียมมาให้เฮาเบิดล่ะ
อืม
โอเค
เฮา เฮาไปฮอดเฮาก็ไปตรวจแม่นบ่
ไปฮอดเฮาก็นอนก่อนนะยามเช้าก็แล้วแต่เขาสิมาตรวจให้เฮานะเฮาเฮาตอนนั้นเฮาก็ตรวจตรวจแล้วเฮาก็ส่งเข้า LINE
คันคันเพิ่นมาจั่งซั้นก็มีแต่ว่า
LINE เพิ่นเพิ่นก็ส่งต่อ อสมอสมก็ส่งเข้าอนามัย
มื้อแลงสิเคี้ยว สิเคี้ยวหมากเด้อ
อืม
จั่งซี้นะ บอกเพิ่นจั่งซั้นตั่ว
จ้า
อืม <laughs>
มันแตก
เออ
มันแตกไสน้อ
มีหม้องแตกบ่พ่อ
แตกบ่จัก
อืม
เออ เออ
แนวแคนบ่ได้ซูนพอเทื่อลางเทื่อก็
อา
พ่อไทย
เออ
เอาอีหลามาหยัง ผิงไฟบ่ลูก
ว้าเอ๋
อืม
งัวน้อยมาผิงไฟด้วยค่ะทุกคน
คันแม่นแตกก็แม่นแตกตอนอันบ่หั้นนะพ่อ ล้อรถผมมันไหลลงไปใส่
เขาเจ้าเซียนสงสัยว่ามันบ่มันม่วน
เพราะว่ามันไหลลงไปใส่แคนว่าหั้นดังแป๊ะโลดนะ ผมก็เลยตกใจ แตกแท้คิดว่า
มีเหล้า
อ้าว ต่อมีหยังอีกบ่
งัวน้อย งัวงามส่ำเดะ
อา ได้ อ้าว เจริญ ๆ ๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน เพิ่นว่า
พรุ่งนี้ยังไง พรุ่งนี้เราไม่ได้กลับบ้าน
เพิ่น ไม่ ๆ ๆ ๆ ส่วนตัว
อ๋อ
เพิ่นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาเยี่ยม เพิ่นว่า
ฮะจ๊ะเอ๋
<chuckles> อ้าว เจริญ ๆ เป็นพุทธะ
อะไร ค่ะ อะไร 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 ทำไมไม่มีอะไรให้กิน ดูค่ะทุกคนค่ะ ทำไมอ่ะ ตัวเองมีอะไรกับเขา ตัวเองมีอะไรอะเขา เหี่ยวเหรอ เหี่ยวอ่ะ เหี่ยวเหรอ เหี่ยวอ่ะ งัวหน่อยกวนค่ะพี่น้อง อืม อะชะ <laughs> มาเลียเขาทำไม จักรจี ตอนนี้อยู่บ้านพ่อหมอแคนค่ะ ที่อำนาจเจริญค่ะทุกคน ทานข้าวเสร็จแล้วก็จะเดินทางไปมุกดาหารต่อ อืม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 เดี๋ยวศิริพรจะได้ไลฟ์สองรอบนะคะทุกคนเอ่อไลฟ์ตอนนี้แล้วก็จะลงเวทีก่อนเพราะว่าแบตโทรศัพท์ไม่เหลือนะคะแบตโทรศัพท์ไม่เหลือนะคะ ตอนนี้แบตโทรศัพท์เหลืออยู่สี่สิบแปดแล้ว น่าจะได้ขออนุญาตลงเวทีนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวศิริพรจะขึ้นไลฟ์ใหม่อีกประมาณรอบค่ำรอบดึกนะคะทุกคนขึ้นไลฟ์ใหม่อีกรอบในรอบดึกนะคะหลัง เดินทางค่ะเดินทางสู่มุกดาหารนะคะทุกคน เดินทางสู่มุกดาหาร เพื่อพาพ่อแม่พี่น้องดูวิวมืดๆ <laughs> แม่มามา โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตลงจากไลฟ์ก่อนก็แล้วกันนะคะ ลงจากไลฟ์ด้วยบทเพลงเสียงแคนเพราะๆจาก พ่อสมหมายของเรานะคะทุกคน แบตแม่จะหมดแบตแม่จะหมดเดี๋ยวแม่ชาร์จแบตก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูค่อยค่อยจอบใหม่ค่อยจอบใหม่ โอเคนะคะเดี๋ยวขออนุญาตลงจากไลฟ์ก่อนก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ใหม่อีกรอบหนึ่งอยู่นะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ สายชาร์จมันอยู่ไกลแม่เอามานั่งไลฟ์ด้วยไม่ได้ สายชาร์จอยู่ไกล แม่ต้องเอาไปชาร์จไว้ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวจะขึ้นใหม่อีกรอบนะคะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับศิริพรน้อยสมบูรณ์ด้วยนะคะขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกยอดเมนทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะ